พี่น้องป้องปายสวัสดีทักทาย FC สุผู้สุคน เอาอีกแล้ว <laughs> ยายบลหาแนวเฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง หาแนวเฮ็ดอีกแล้ว อันนี้คือเราจะทำ บวชมันบวช เขาเอิ้นอีหยังก่อน เฮ็ดอัน มันฝรั่ง บวชชี เอาเคี่ยวกะทิ ให้มันขึ้นมันแล้วเดี๋ยว เคี่ยวกะทิขึ้นมันแล้วก็ยายบลก็ เอาน้ำตาลใส่ พี่น้อง ตาลใส่แล้วเราก็จะ น้ำตาลละลายแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้พี่น้อง เฮ็ดแนวกินเบิดมื้อคันมาไปใส่ก็อยู่จั่งซี้ละงอกๆแงกๆไปขุดมันขึ้นมาเฮ็ดแนวกินให้พ่อใหญ่เรียบร้อยแล้วก็ไปขุดมันขึ้นมา นี่เป็นผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่บ่มีต้นหอมใส่พี่น้องยายบลขี้คร้านไปเก็บต้นหอมบ่เลยเอาหัวหอมใหญ่ใส่ อันนี้เขาเดือดแล้วบัดนี้เขาก็จะเอาตัวนี้ใส่นะคะ มันยายบลต้มแล้วเด้อนี่พี่น้องต้มแล้วสุกแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงแต่เขาจะมาต้ม เคี่ยวให้มันเข้ากันกับกะทิกับ น้ำตาลแค่นั้นเองนะคะเราจะไม่ใส่น้ำบ่ใส่น้ำหลายเด้พี่น้องเพราะว่า บ่มักสดน้ำที่พ่อใหญ่ก็ได้ น้ำมันก็ยายบลเป็นคนกินพ่อใหญ่ก็เป็นคนกินตอน ผัดมันสุกมันเหนียวดีแล้วมันบ่พี่น้อง เขาก็จะเอานมจืดนะแม่นมมันนมจืดธรรมดาเขาน่ะแม่พี่น้องเอามาราดอีกเทื่อนึง ถ้าเขากินเย็นๆนะ มันก็จะเพิ่มรสชาติไปอีกเด้พี่น้อง เคี่ยวไปนี่จักหน่อยให้มันมีน้ำจักหน่อยนึง ให้มันน้ำแห้งอีกจักหน่อยนึง คิดว่าความหวานบ่ต้องมากดอก พอความหวานพอแล้วพี่น้อง พอใหญ่เรากินแล้วนี่กินแล้วเหลือแค่นี้ ระเบิงแน่พี่น้องบัดนี้ ยายบลเจ็บแอน บักพริกใส่ถุงอันนั้นแล้วก็ใส่ซองฟิตแล้วเหลือหมากอันนี้บัดนี้พี่น้อง ยังหมากอันบักเขือเทศยังบ่ทันได้ใส่ ในตู้ก็เต็มอยู่โอ้ยจักสิกินจังใดบาดไหวดอกพี่น้องเอ้ย เคี่ยวไว้นี่จักหน้อยนึงก่อน พี่น้อง ฝาไว้ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมากินอีกทีนึงนะคะทุกคน สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ เพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆสู่ผู้สู่คน อ่ะยายบลเห็ดมันฝรั่งเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เห็นมันฝรั่งเรียบร้อยแล้วบัดนี้ อันพ่อใหญ่บ่ทันได้ซิมซ้ำไปแล้ว บ่ายโมงไปแล้วพี่น้อง ไปอัน ขับรถไปรับนักเรียนแล้ว เพราะว่านักเรียนเขาเจ้าเลิกบ่พร้อมกันเนาะ ตั้งแต่บ่ายโมงไปฮอด4 โมง5 โมงแลงพุ่น เลิก ผู้ใดนักเรียนใดบ่มีคาบเรียนเขาก็กลับก่อนจังซี่นะ เป็นมันฝรั่งต้ม กะทิ แม่พ่อใหญ่ซิมบ่ทันได้กินซ้ำแล้วบ่ จะบ่นว่าอยู่สิกินบ่อุ้ยฉันกินมาทันแล้วเพิ่นว่า นอนเบิ่งทีวียายบุญละมาตัดเล็บตัดหยังให้พี่น้อง ตัดเล็บมือเล็บหยังให้แต่ว่า เล็บตีนเพิ่นบ่ให้ตัด เพิ่นย้านยายบุญไปเฮ็ดแผลเพิ่น เพิ่นย้านยายบุญไปเฮ็ดแผล เพิ่นเป็นแผลอยู่เอาอุ้ง อยู่บนอัน อุ้งตีนบนนิ้วโป้งน่ะนิ้วโป้งตีนน่ะ ย้านยายบุญไปเฮ็ด หวังแท้ๆแผลน่ะ เขาเลยได้ตัดแต่เล็บมือให้ ไปแล้ว ตัดเล็บมือให้เล็บนั่นให้แล้ว ฉันเฝ้าไปโรงเรียนก่อนบ่ทันนักเรียนเขาสิถาม ที่ผมเลยตักมานั่งกินก่อน เป็นบ่สำบายพี่น้อง เมื่อวานนี่สิบอกสู่ฟัง ไปนำพ่อใหญ่เนาะ อีตอนขาไป เป็นจั่งซี้เนาะ ผะอืดผะอม เป็นคือสิฮาก เป็นท้องขึ้นเป็นคือสิฮาก เป็นวินวินเวียนเวียนเป็นคือสิฮาก นั่งบ่ปากบ่เว้าเนาะพ่อใหญ่เราก็ถามว่าอยู่โอเคบ่ อยู่เป็นจั่งใดอยู่คือบ่ถ่ายคลิป ฉันบ่โอเคฉันสิฮาก บนว่าฉันสิฮากฉันบ่โอเค เราเลยบอกไอ้บนน่ะกินนั่น กินน้ำมัน น้ำสปอนเหมือนสปอนเซอร์บ้านเราน่ะนะอันยี่ห้อ บุมบุม ยี่ห้อบุมบุม มันเหมือนสปอนเซอร์บ้านเฮาเลยพี่น้องกินลงไปแล้วมันซาคือสปอนเซอร์คือกระทิงแดงบ้านเฮามันก็เลยเลอ อันนี้ก็ พอไปฮอดบ่อนเอาขยะขึ้น เขาเจ้าก็คัดขยะอยู่พ่อใหญ่เราก็ถานบ่เราก็ลงไปเบิ่งเขา ยายบุก็อยู่เทิงรถยายบุก็เลยเฮ็ดคลิปนั่นล่ะก็เลยกินอัน หมักไอ้บลูเบอร์รี่กับบักแอปเปิลที่เฮ็ดใส่กระปุกไปใส่พริกเกลือไปพี่น้อง กินแล้วก็เลยแบบ มันเลยเลิกขึ้นค่อยแน่ ขากลับยายบลก็เลยถ่ายคลิป วิวถ่ายคลิป แม่น้ำ ทะเลสาบมัน เขาเจ้าไป นอนอาบแดดอาบหยัง แล้ววันนี้ อันถ่ายมาสองคลิปไปละ ว่าเสียมาลงให้เพื่อนๆในเบิ่งอันวิวทิวทัศน์บนไปเนาะ บัดนี้ memory มันเต็มนี่บนมาลบแต่ว่าลบเนี่ยได้เป็นลบคลิปออกด้วย ลบวิดีโอ ก็เลยบ่ได้ลงให้เบิ่งซ้ำ เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาแล้วกับพ่อใหญ่แล้วก็ ส่งกาแฟขึ้นไปให้ปกติแล้วแล้วก็ไป ขับรถไปส่งไปหานักเรียนแล้วประจำของเราล่ะ ยายบลก็เลยลงมา นอนบ่หลับแต่ตี 3พี่น้อง นอนบ่หลับแต่ตี 3ก็เลยพอดี ไปเปิดเบิ่งเฟซ ก็เลยไปเห็นนั่น ร้านอาหารร้านค้าร้านส่งของปลีกและส่งอยู่ในอำเภอเมืองยางอ่ะล่ะ ร้านยายบลไปซื้อของมาเฮ็ดโรงทานเฮ็ดหยังประจำมาล่ะ ก็เลยทักไปหาเขาเขามีโปรโมชั่น เขามีโปรโมชั่นลดมื้อนี้ หมูเนื้อแดงโลละ117 บาทอกไก่น่องไก่ นู่นนี่นั่น เขาก็มีโปรลดแล้วผมก็เลยไปเห็นก็เลยทักไปหาเขา เขาก็เลยสั่งของนำเขาบัด สั่งรายการก็พิมพ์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 ไปเขา เขาก็จัดให้ เบิด2,400เขาจัดให้แล้วเขาก็ถ่ายรูปมาให้เบิ่งแล้วเขาก็ ไอ้รวมยอดเช็คบิลใน ค่าของส่งมาให้เขา เขาก็เบิ่งแล้วก็โอนเงินไปเขา ก็โทรไปบอกอัน แม่ของลูกเขยอ่ะแม่ดวงอ่ะบอกไปเอาบ้านบ่ไกล บ้านอยู่ใกล้ๆขี่รถมาบ่ถึง5 นาที ไปเอาก็เล่น โทรถามข่าวหลาน อาเปาอ่ะ บ่สบาย อาเปาบ่สบายแบบมันเป็นภูมิแพ้มันเป็นนั่น แพ้อากาศไหมพี่น้อง ฝนตกฝนลงหยังก็สร้างคันมันสิขึ้นมุนมานก็เอิ้นมุนมานบ้านเฮาเอิ้นมุนมานเนาะ มุนมานขึ้น คันแล้วก็ตาบวม จามไอคือกัน อาเปากับยายเนี่ยสิเป็นคล้ายๆกันเลย ยามนอนต้องกินยาแก้แพ้ อาการบ่ดี ไม่ได้ไปหอดโรงเรียนมาเนี่ย แม่ก็เลยพาไปหาหมอ เลยโทรอัน ก็เลยถามแม่ดองหั่นล่ะแล้วก็เลยเอาของไปส่งร้านมาเนี่ย เขาก็ว่าสิว่านปุ๋ยเดือนหน้า เดือนสิฮอดนี่ล่ะจากวันที่ใดว่าเขาสิไปว่าน ก็เลยบอกยายซันล่ะมึงว่านจังใดมึงก็บอก เราในเด้อจังเนาะบอกตาแน่ พอใหญ่แล้วก็ ถามข้าวซุมื้อ มื้อนี้อยู่โทรไปบ้านบ่ มื้อนี้อยู่ถามข่าวพ่อบ่ถามข่าวหลานบ่ ถามลูกบ่ เอ้ยถามซุมื้อเด้อพ่อใหญ่ ส่วนมากยายบอกสิบ่สมมติโทรไป มีธุระจะต้องโทรไปถึงอีกขั้นโทรไปโทรไปก็ มีแต่ปัญหาอยู่บนวางเนาะ แล้วก็โอเค up to you เพราะไง เรารู้หน้าที่เราตั้งแต่ว่าเราต้องโอนเงินให้ยายบนยายบนก็โอนไปทางบ้าน ทุกมื้อนี่บ่ใคร บ่นั่นนู่นนี่นั่นให้เราฟังเราถามยายบนก็บ่บอกกี่ข้านเว้า ปัญหาครอบครัวทางไทยมันมีหยังมากมายเกินกันดอกพี่น้อง คันพ่อแม่คัน แม่ได้ผัวฝรั่งลูกได้ผัวฝรั่ง มีแต่ปัญหานั่นล่ะปัญหาหยังปัญหาเรื่องเงินเรื่องหยังกระจอกกระแจ๊กซั่นล่ะ เชื่อว่าหลายคนที่เป็น เมียฝรั่งได้ผัวฝรั่งอ่ะ คนที่บ่มีลูกกับพ่อแม่คือเขาญาติพี่น้องคือเขา ก็สิมาถามเรื่องนี่ล่ะ เป็นหนี้เป็นสินมีเงินมีทองบ่ยืมแน่นู่นนี่นั่นนะมีปัญหาเรื่องเงินจังซี่ล่ะ แต่ยายบงก็ถือว่าที่ส่งให้ เขาก็ซื้ออยู่ซื้อกินนั่นล่ะ บ่ได้ว่าให้ไปใส่หนี้ใส่สินบ่มีหนี้มีสินยายบนบ่ได้ให้ เป็นหนี้ ธ.ก.ส.บ่ได้เป็นหนี้โน่นนี่นั่น ยายบลมาให้ไปเป็นหนี้ไปเป็นหนี้บ่ได้บ่มีสิทธิ์เป็นหนี้ บ่ได้เป็นสมาชิกธกส.แม้แต่ยายบลเองยายบลยังบ่ได้เป็นหนี้ธกส.ยังบ่เป็นหนี้เลยพี่น้องบ่เอาเลย พอยายบลนี่ ได้เข้าฌาปนกิจธกส.พอหยังเพราะว่า แต่ก่อนแม่ยายบล เป็นคนเขาเป็นสมาชิกธกส.มีสิทธิ์กู้เงินได้แล้วก็ มีสิทธิ์ เฮ็ดฌาปนกิจแล้วก็เอาคู่สมรสเข้า พอยายบลก็เลยได้เป็น สมาชิกธกส.สมาชิกฌาปนกิจบ่ได้เป็นสมาชิกธกส.บ่ได้เป็นสมาชิกลูกหนี้ เป็นแค่สมาชิก ไอ้ฌาปนกิจธกส.แค่นั้น บัดนี้ยายบลก็บ่ได้ไปสมัครเป็น สมาชิกเขากลุ่มเขาหยังนำเขาเจ้า ยังบ่ ยายบลบอกเลยว่าถ้า ผีบ่ขามาบ่เหยียบอีหลียายบลจะบ่เป็น จะบ่ไปเป็นหนี้ ถ้าได้เป็นแล้วนะบอกพี่น้อง มันเป็นหนี้แบบเป็นหนี้พอกหางหมูเป็นหนี้พอกพูนได้พวกเป็นหนี้ธกส.นี่ยายบลสังเกตมึงแล้ว แทบจะทุกเฮียนเลยพี่น้อง ว่ามันแทบจะทุกเฮียนทุกเฮียนน่ะคนที่มีไฮ่มีนามีทะเบียนบ้านมีไฮ่มีนาเนี่ย มีโฉนดนาเนี่ย เอาเข้าธกส.ไปเป็น ลูกค้าสมาชิกธกส.เบิดพี่น้อง นี่วันเนี่ยผู้ละ แปะล้านเป็นล้านก็มี หน้า10กว่าไร่20ไร่50ไร่เขาให้กู้เป็นล้าน2 ล้าน กู้มาหยัง กู้มาออกรถกู้มาเฮ็ดบ้าน กู้มา เป็น เงินสำรองใช้จ่ายในครัวเรือน ลงทุนเฮ็ดนา ค่าปุ๋ยค่านู่นนี่นั่น กู้มาให้ลูกลงลูกเรียนสารพัดจิปาถะพี่น้อง เอาไปเอามาเลยเป็นหนี้เป็นหนี้หลายบัดนี้เป็นหนี้แบบเป็นหนี้พอกหางหมูเป็นหนี้ เป็นล้านเป็นหลายหลายแสนแล้วก็หมุนเวียนได้บัดนี้ เขามีเงินปีมีเงินยาวมีเงิน ด่วนมีเงินดอกหน่อยดอกหลาย เอาตัวนั่นกู้ตัวนั่นมาใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้ ไปปลูกตัวนั่นโอ้ยหมุนอยู่พ่อบันเก่า ผลสุดท้าย อันสุดท้ายตัดดอก แล้วก็เป็นหนี้กันยุ่งท่านอ่ะ สิ้นปีมาเจ้าว่าเงินประกันเขา เจ้าว่าเงินด่วนเงินยาวเงินปี จากเจ้าภารกิจไล่หนีกันแซวอยู่ ยายบลก็เลยว่า ถ้าผีบ่ขามาบ่เหยียบอีหลียายบลจะบ่ไปกู้ยายบลจะบ่ไปหยังแล้วเอาแต่มันสิได้สิห่างสิมีเถาะพี่น้อง หากินซ้ำตายไปเถอะยายบลว่า นาก็มีเห็ดกินอยู่เฮียนก็มีอยู่ เงินใส่ก็หาเอาเถาะยายบลว่า รับจ้างรับบ่ายค้าขายก็ก็แก๊กไป เฮ็ดนาไว้ ข้าวเต็มแล้วคันบ่มีอีหลีก็ย้อนไปขาย4-5กระสอบก็สิได้อยู่ 2-3 พันก็ ใส่ไปคันบ่ไปใส่คันโอ้ยบนเมื่อย เมื่อยคันบ่เป็นหนี้น่ะเมื่อยเพราะว่ายายบลหลุดพ้นจากการที่เป็นหนี้ ซื้อนาน้ำเอื้อยนี่ หาคักหาแน่นะมันบ่แม่นน้อยๆเนาะพี่น้อง เงินแสนเงินล้านเนาะส่วนเฮาสิหาได้เนาะ เฮาเป็น ลูก คนจนเนาะต้นทุนต่ำเนาะพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นสิหากันได้ง่ายๆยายบลเมื่อย บัดนี้อายุเฮาหลายหลายเข้ามาแล้วบัดนี้ ร่างกายเด้พี่น้อง เราใช้ร่างกายเราใช้ร่างกายเยอะตั้งแต่เราตอนที่เฮามีแฮงอยู่ พอเฒ่ามาแล้ว กำลังมันถดถอย มันถึงเวลาที่เขาจะต้องได้รับการดูแลบำรุง แล้ว หรือบ่กะ ใกล้ไว้ สังขารโรยรา ใกล้เบิดอายุไขก็ว่าได้พี่น้อง ทุกมื้อคนเฮาบ่ได้อายุยืนเด้ คนเฮาบ่ได้อายุยืนฮอด100ปีคือตั้งเก่าเด้แต่เก่าผู้เฒ่า90 80 90 100 105ปี102ปี100ปีเด้90กว่าปีเด้ ซุมื้อนี้ หายากแล้วพี่น้อง หายากแล้ว อายุหลายๆน่ะ มีตั้งแต่ตายอยู่40 50นี่ กำลังเฮ็ดกำลังสร้างสมัยแต่ก่อนคน40 50นี่ ลูกเต้ากำลังไงกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเด้ กำลังอยากได้อยากดีเด้40 50ซุมื้อนี่40 50ตายจ่อย ตายย้อนหยังตายย้อน มาหลอกมาเล้งเก็บเป็นดินอุ่นนี่นะ โรคภัยไข้เจ็บมานำการอยู่การกินมานำบาดน้ำยาพี่น้องเอ้ย นี่ยี่บนกินยานี่มันสิดีนะกินยาแก้ปวด กินหลายก็ไปทำลายตับ กลายเป็นโรคตับกลายเป็นผลข้างเคียงโรคอย่างอื่นแทรกซ้อนขึ้นมา ยาตัวนี้รักษา เฉพาะโรคนี้แต่มีผลข้างเคียงเป็นอันตรายต่อ สุขภาพของเฮา ตัวนี้ยังเสียพี่น้องมันโอ้ยมหาตานั่น บัดนี้แนวอยู่ในกินมันบ่ แนวอยู่ในกินกะ ซื้อไก่มาเขาก็ ใส่ฉีดสารนี่ยังมาบุสารกันบูดกันเน่า อาหารเขาก็ให้อาหารผลิตเอา เจ้าว่าเขาเอาอิหยังให้มันกิน ให้มันใหญ่ ให้มันฟ้าวใหญ่ฟ้าวได้ขาย มันมีตั้งแต่สารเคมีเบิด ขนมหมูหมาว่าซั่นก็เลี้ยงเนื้อดงเนื้อแดง ส่วนสิมาฮอดเฮาจะว่า โอ้ กินเข้าไปก็สะสมในร่างกายบัดนี้พี่น้อง เฮ็ดให้ป่วยเป็นโรคนั่นโรคนี่ โอ้ เว้าไปแล้วก็เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยายบลก็มากินแล้วก็มาจ่มสู่ฟัง <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ จ้า